วันนี้ จะพามาดู กระบวนการผลิตฟืน จาก โรงงานส่วนตัว ที่บ้านนะครับ พูด ให้มันเป็นทางการ จริงๆก็คือ ฟืนนะครับที่ไปตัด ที่นา ส่วนมากก็จะเป็นต้นยูคาลิปตัส ยูคาลิปตัสนี้เป็นพืชที่ทนแล้งและก็โตเร็ว ขึ้นได้ทั่วไปตาม หัวไร่ปลายนา แล้วก็เอามาทำฟืนเขาก็จะติด ได้ดีนะครับ เอามานี่ขนมา ทอนเป็น ท่อนเล็กๆทั้งต้นนะครับโดยส่วนของใบก็จะเอามา คุณแม่ท่านก็จะหักเป็น กิ่งเล็กๆแล้วก็เอาใบที่แห้ง มัดรวมกันทำเชื้อไฟ ช่วงตอนแรกที่เอามาใหม่ๆนะครับ อันนี้ก็มาเมื่อเช้า ใบเขายัง ยังเขียวอยู่นะครับยังไม่ ยังไม่เหี่ยวเท่าไหร่นะครับ แต่ส่วน ที่เอามาก่อนนะครับ เมื่อหลายวันก่อนก็จะแห้งนะครับ ใบก็จะเริ่ม ออกเป็นสีน้ำตาลนะครับ ก็มากองแยกไว้ หลังจากนั้นนะครับ คุณแม่ ท่านก็จะมาแกะ เอากิ่งเล็กๆแล้วก็ตีใบให้หล่นนะครับ แล้วก็จะมามัดเป็นมัด เล็กๆอย่างนี้นะครับ เพื่อเอาไว้ เป็นเชื้อไฟเวลาจุด เตาถ่าน ในตอน ก่อไฟนะครับ ก็ช่วยได้เยอะทำให้ไฟติดง่าย เพราะพวกนี้เขาจะเป็นเชื้อ ไฟอย่างดีนะครับ นี่คือท่อน ยูคาลิปตัส ที่ตัด เป็นท่อนๆออกจากต้น แล้วก็ใส่รถเข็นใช้จักรยานพ่วงลากมาจากนานะครับ เอามากองไว้ เพื่อ ตัดให้สั้นกว่านี้อีก เพื่อสะดวกในการผ่า ต่อไปครับก็มีทั้งหลายขนาดนะครับ ตอนนี้ก็ใหญ่ ต้นนี้ก็ใหญ่เท่ากับ ขาของผมอายุของต้นก็ประมาณสองปีนะครับ แล้วก็จะมีท่อน เล็กๆบ้างนะครับ แล้วแต่ขนาดที่เขาโตมาก็ตัด รวมๆกันมา ส่วน ช่วงปลายท่อนเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็จะ ตัดเป็นชิ้นๆแล้วก็ตาก แดดให้แห้งนะครับช่วงนี้แดดจัดก็ช่วยได้เยอะเพื่อ เอาไปทำฟืนต่อไป อันนี้ก็เป็นตัวช่วยอันหนึ่งนะครับ เป็นรถพ่วงเล็ก ที่ผมต่อขึ้นมาเองนะครับ แต่ก่อนก็พ่วงกับท้ายจักรยานไปขนของไปนา แต่ตอนนี้ปลดประจำการนะครับพอเล็กไป แล้วผมก็ได้ รถเข็นคันใหญ่มาพ่วง คันนี้ก็เลยปลดระวาง ก็ยังเก็บไว้ใช้ครับโดยการเอามาทำที่รอง เอามาทำที่รองโดยการเอาท่อนไม้มาวางพาดบนนี้แหละครับ แล้วก็ใช้เลื่อยนะครับที่เห็นอยู่เนี่ย ตัดทอนต้นไม้ให้สั้นลงเพื่อสะดวกสะดวกในการผ่านะครับ ก็มีอุปกรณ์อุปกรณ์ ผ่าก็มีขวาน เล็กนะครับในกรณีที่ ไม้ ท่อนใหญ่ๆนะครับ แล้วก็ใช้ค้อนตอกส่วนถ้าเป็น ชิ้นเล็กๆก็ใช้มีดอิโต้นี่ สับนะครับ นี่เลย เก้าอี้บอสใหญ่ ไว้ใช้นั่งในเวลาทำงานนะครับ แก้เมื่อยเวลานั่งนานๆนะครับก็ต้องมีเก้าอี้ส่วนตัว ก็ เท่ไปอีกแบบ ส่วน กองนี้นะครับ เป็น ไม้ที่ผ่าออกเป็นชิ้นเล็กๆเพื่อสะดวก ในการ ก่อไฟนะครับไฟจะได้ติดง่ายเพิ่งผ่าเสร็จ เมื่อสักครู่ครับ ผ่าเสร็จแล้วก็ต้องเอาไปตากแดด ให้มันแห้ง ซะก่อนก่อนที่จะเอาไปทำฟืนนะครับเพราะไม้เปียกๆนี้จะ ไม่ติดไฟนะครับ แต่ที่เอามาผ่าช่วงที่ยังสดๆอยู่นี่เพราะเวลาเลื่อยมันจะเลื่อยง่าย แล้วก็ผ่าง่ายนะครับถ้ารอให้ไม้แห้ง มากกว่านี้จะเลื่อยยาก ผ่าก็ยากนะครับนี่คือ เป็น เทคนิคเล็กๆน้อยๆ ในการ ผ่าฟืนของผมที่นี่นะครับ หลังจากผ่าเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเอามา กระจายนะครับวางไว้ข้างถนนนะครับ เพื่อ ตากแดด ช่วงนี้แดดจัดมากนะครับ กองนี้ เพิ่งผ่าเมื่อวานนะครับเพิ่งตากได้ แดดเดียวหรือจะเรียกว่าฟืนแดดเดียวก็ได้นะครับ ยังไม่สามารถใช้งานได้เพราะยังไม่แห้งนะครับ ก็ต้องตากไว้ก่อนนะครับ ส่วนแถวล่างนี้ จะเรียกว่าฟืน สามแดดนะครับ พอตากมาได้สามวันนะครับ ก็จะแห้งสีก็จะต่างจาก วันแรกๆส่วนแถวบนเนี่ย ตากได้ประมาณห้าวัน ก็ต้องเรียกว่าฟืนห้าแดดนะครับ ถามว่ายังเอาไปใช้ได้ไหมก็ จริงๆแล้วก็ใช้ได้นะครับ แต่จะก่อไฟยากนิดนึงถ้าให้ดี ต้อง ตากทิ้งไว้ให้แห้งสนิทก็ สิบห้าวันถึงหนึ่งเดือนขึ้นไปนะครับเอาไปใช้แล้วฟืนก็จะติด ลุกลุกโชติช่วงชัชวาลนะครับ นี่คือวิถีชีวิต ง่ายๆสไตล์บ้านๆของที่นี่นะครับ